สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ ผมมีหนังสยองขวัญจากฮ่องกง มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Child's Eye 3D ผีทะลุตา หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวฮ่องกง ที่ได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย และพวกเขาได้เลือกพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แต่เมื่อเช็คอินเข้าพัก ก็พบกับเหตุการณ์ประหลาด ไม่ว่าจะเป็นเด็ก3คน และสุนัขที่จ้องมองมาที่โต๊ะของพวกเขา หรือการหายตัวไปอย่างลึกลับของเพื่อนในกลุ่มทีละคน ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ผมขอแนะนำตัววัยรุ่นกลุ่มนี้ก่อนเลยละกัน เนื่องจากหนังเรื่องนี้มีตัวละครหลายคน ผู้หญิงเสื้อสีชมพู เธอมีชื่อว่าซีวี ผู้ชายเสื้อสีขาว เขามีชื่อว่าอาไฮ ผู้ชายเสื้อสีเทา เขามีชื่อว่าลก ผู้หญิงเสื้อสีดำ เธอมีชื่อว่าอาหลิน ส่วนนางเอกของเรา เธอมีชื่อว่าเรนนี่ และพระเอก เขามีชื่อว่าอาเลอ พวกเขาทั้ง6คน ได้เดินทางมาจากฮ่องกง เพื่อที่จะมาเที่ยวเมืองไทย แต่พวกเขาดันซวย เนื่องจากมีม็อบไล่รัฐบาลได้เกิดขึ้น นั่นจึงทำให้พวกเขาได้เปลี่ยนแผน จะเดินทางกลับฮ่องกงทันที ขณะที่พวกเขาจะเดินทางไปยังสนามบิน คนขับรถก็บอกว่า ตอนนี้ม็อบได้ทำการปิดสนามบินเป็นที่เรียบร้อย นั่นจึงทำให้ไม่สามารถไปส่งได้ แต่คนขับรถก็บอกอีกว่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมจะไปส่งพวกคุณที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากที่นี่ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น พวกคุณคงได้เที่ยวต่ออย่างแน่นอน พอพวกเขาไปถึงโรงแรมแห่งนั้น พวกเขาก็เห็นว่า มีนักท่องเที่ยวหลายคน ได้มารวมตัวกันที่โรงแรมแห่งนี้ จู่ๆก็มีสุนัขตัวหนึ่ง ได้เห่ามาทางพวกเขา แล้วก็มีเด็ก3คน ที่กำลังมองมาทางพวกเขาอีกด้วย แต่พวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ต่อมา พวกเขาก็ได้แยกย้ายเข้าห้องของตัวเอง สภาพของห้องก็ตามที่เห็นเลยนะครับ โรงแรมแห่งนี้มีสภาพเก่าทรุดโทรม และมีกลิ่นเหม็นอับ แถมบางห้องยังมีแมลงบินเต็มไปหมด แต่ยังไงก็ตาม สถานการณ์บ้านเมืองยังวุ่นวาย นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องจำใจที่จะพักที่นี่ หลังจากที่ทุกคนทำธุระเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้มาสั่งอาหารกับแม่บ้าน ขณะที่พวกเขารออาหารมาเสิร์ฟ จู่ๆก็มีเก้าอี้ตัวหนึ่ง ได้ขยับเอง เหมือนกับว่ามีคนมานั่ง แต่แท้ที่จริงแล้วอาไห่ เป็นคนแกล้งทำนะครับต่อมาแม่บ้านก็ได้นำอาหารมาเสิร์ฟจนครบ6จาน แต่จู่ๆแม่บ้านก็ได้เสิร์ฟอาหารจานที่7นั่นจึงทำให้พวกเขาได้บอกว่า ไม่มีใครสั่งอาหารเพิ่มนะคะ แม่บ้านก็งงนะครับแม่บ้านจึงบอกว่า มา7คน ก็สั่ง7อย่างไม่ใช่เหรอ พอพวกเขาได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็งงไปกันใหญ่ และนี่คงไม่ใช่การอำกันเล่นแน่ๆ พอแม่บ้านตั้งสติได้เธอก็พบว่า พวกเขามากันแค่6คน นั่นจึงทำให้เธอรีบเก็บอาหารจานที่7อย่างไว และทิ้งให้พวกเขา อยู่ในความมึนงงต่อไป ขณะเดียวกัน พวกเขาก็พบว่า เด็ก3คนที่เห็นในตอนแรกได้จ้องมองมาทางพวกเขาอีกแล้วจู่ๆเก้าอี้ตัวนั้นก็ได้ขยับเองอีกครั้ง นั่นจึงทำให้เรนนี่ได้บอกว่า อย่ามาแกล้งกันอีกนะแต่อาไฮก็บอกว่า รอบนี้ฉันไม่ได้ทำ ทุกคนก็เห็นนะครับว่าเก้าอี้มันขยับเองแต่ทุกคนก็ไม่ได้ติดใจอะไร ตอนนี้ ที่หน้าโรงแรม ก็มีม็อบกำลังปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ นั่นจึงทำให้เรนนี่ได้ชวนเพื่อนๆออกไปดู เหตุการณ์กำลังชลมุนวุ่นวายแต่เรนนี่ก็พบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังจ้องมองมาที่เธอ แต่จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ได้หายไป และอลิน ก็ได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นกันเธอได้เห็นว่า มีมือของใครบางคน กำลังลอยเข้ามาหาเธอ จากนั้นเธอก็ได้สลบไป พออลินฟื้นขึ้นมา เธอก็บอกว่า ทุกคนเห็นหรือเปล่า ว่ามีมือของใครบางคน ได้ลอยเข้ามาหาฉัน ทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นนะครับและอเลอร์ก็บอกอีกว่าเธอคงตาฝาดไปเอง จากนั้น พวกเขาก็ได้ตกลงกันนะครับว่าจะไม่ออกไปข้างนอกอีกจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ตัดฉากมาที่ห้องของเรนนี่ อาเลอร์ก็ได้บอกกับเรนนี่ว่า คุณเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนๆต้องอยู่ในอันตราย ถ้าคุณไม่ชวนเพื่อนๆออกไปดูม็อบคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ เรนนี่ก็โมโหนะครับและอารมณ์ของเรนนี่ก็ขึ้นขึ้นลงลง นั่นจึงทำให้พวกเขาสองคนได้ทะเลาะกัน ต่อมา เรนนี่ก็ได้นอนอยู่ในห้อง จู่ๆเธอก็รู้สึกว่า เหมือนเธอไม่ได้นอนอยู่คนเดียวหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า มีผีตัวหนึ่ง กำลังยืนอยู่ที่เตียงของเธอ และผีตัวนั้น ก็ได้ก้มเข้ามาใกล้ๆเรนนี่อีกด้วย พอเรนนี่ได้ลุกขึ้นมา เธอก็พบว่า ทุกอย่างยังเป็นปกติ ต่อมา พวกเขาก็ได้มาทานข้าวกันนะครับแต่อาเลอร์ไม่ได้มาทานข้าวด้วย นั่นจึงทำให้เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมอาเลอร์ไม่มา เรนนี่ก็บอกว่า อาเลอเขาไปเดินเล่นแถวๆนี้กินก่อนเขาได้เลย เพื่อนๆก็รู้เลยว่า เรนนี่ต้องทะเลาะกันกับอาเลอร์อย่างแน่นอน และพวกเธอก็เห็นอีกว่า อาไฮกับลกมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบาย นั่นจึงทำให้พวกเธอ อาสาจะตักอาหารมาให้แต่พอพวกเธอหันกลับมา ก็พบว่า พวกเขาสองคนได้หายไปแล้ว เรนนี่ก็บอกว่า พวกเธอรู้สึกเหมือนกับฉันไหม โรงแรมที่นี่มันแปลกๆนั่นจึงทำให้พวกเธอต้องมาดูที่ห้อง ปรากฏว่า ไม่มีใครอยู่ในห้องเลยสักคน เรนนี่พยายามโทรหาอาเลอแต่เขาก็ไม่รับสาย นั่นจึงทำให้พวกเธอ ได้มาที่เคาน์เตอร์ และเอารูปของผู้ชาย3คน ให้กับพนักงานดู ว่าเห็นพวกเขาเดินผ่านหรือเปล่า พนักงานที่เคาน์เตอร์ก็บอกว่า ฉันไม่เห็นใครเดินผ่านเลยสักคน หรือพวกเขา อาจจะออกไปเดินเล่นก็ได้ โรงแรมออกจะใหญ่โต พวกคุณก็ลองเดินตามหาดู ขณะเดียวกัน พวกเธอก็ได้พบกับอันอัน เด็กสาวที่จ้องมองพวกเธอในตอนแรกพวกเธอก็ถามว่า หนูเห็นผู้ชาย3คนที่มากับพวกพี่ไหม อันอันก็บอกกับพวกเธอ โดยสีหน้าที่เป็นกังวล อันอันได้บอกว่า พวกเขา3คน ถูกผู้หญิงที่นั่งกินข้าวกับพวกคุณจับตัวไป หนังก็ย้อนให้เห็นนะครับว่าตอนนั้น ได้มีผีตัวหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เลนนี่ นั่นจึงทำให้ซีวีได้บอกว่า ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นหรอกอย่ามาโกหกกันเลยแต่เรนนี่ก็บอกว่า พี่เชื่อหนู นั่นจึงทำให้อันอัน ได้พาพวกเธอเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งของโรงแรมนะครับแต่ดูเหมือนกับว่า ชั้นนี้ จะไม่ได้ใช้งาน อันอันได้บอกว่า ผู้หญิงคนที่จับเพื่อนของพี่ๆไป เธอเคยถูกขังอยู่ที่นี่ พอเรนนี่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงถามว่า ถ้าผู้หญิงคนนั้นเคยถูกขังอยู่ที่นี่ แล้วเธอจะไปห้องอาหารได้ยังไงล่ะ อันอันก็บอกว่า หนูสามารถมองเห็นผีได้ในบางครั้งแต่เจ้าหมา มองเห็นผีเป็นประจำ จู่ๆเจ้าหมาก็ได้เห่าไปยังห้องห้องนั้นนะครับนั่นจึงทำให้พวกเธอหวาดกลัวมากกว่าเดิม ขณะเดียวกัน บันไดที่พาดอยู่ในห้องห้องนั้น ก็ได้ขยับเอง และจู่ๆพวกเธอก็เห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้เดินฝ่าเงามืดออกมาจากห้องข้างๆผู้ชายคนนี้ มีชื่อว่าอาชวนนะครับเขาคือเจ้าของโรงแรมแห่งนี้นั่นเอง และเขาก็ได้สั่งให้ทุกคน ลงไปจากชั้นนี้ เหลนนี่ก็บอกกับอาชวนว่า พวกเรามาตามหาเพื่อนๆที่หายตัวไป อาชวนก็บอกว่า ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น และเขาก็ได้เดินไปจับดูที่แม่กุญแจ จากนั้นเขาก็บอกว่าที่นี่ไม่มีใครอื่นอีกแล้ว นอกจากฉันและผู้ช่วย พวกเธอต้องไปตามหาที่อื่น อาชวนก็ได้ไล่ให้พวกเธอลงไปนะครับ ต่อมาก็มีรถพยาบาลได้มาจอดที่หน้าโรงแรม เรนนี่ก็ได้ถามกับอันอันว่า ใครเป็นอะไรหรอ อันอันก็บอกว่า เพื่อนหนูสองคนเห็นสัตว์ประหลาดในโรงแรม จากนั้นพวกเขาก็สลบไป พอพวกเธอได้ยินแบบนั้น ก็ยิ่งงงไปกันใหญ่นะครับ อันอันก็บอกว่า ถ้าพวกพี่ตามหาสัตว์ประหลาดเจอ พวกพี่ก็จะพบกับเพื่อนของพี่เอง อันอันยังบอกอีกว่า ไม่มีใครสามารถช่วยพวกพี่ได้ นอกจากเจ้าหมาตัวนี้ ที่มันสามารถมองเห็นผี และเวลาที่มันเห็นผี มันจะเห่าทันที จากนั้นพวกเธอก็ได้ให้เจ้าหมานำทางไปตามหาเพื่อนๆนะครับ เจ้าหมาตัวนี้ก็ได้พาพวกเธอไปยังห้องซักผ้าของโรงแรม จู่ๆเจ้าหมาก็ได้เห่าไปที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ซึ่งเก้าอี้ตัวนั้นก็ได้เคลื่อนที่เองนะครับ พวกเธอทุกคนก็เห็นเต็มๆตา หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า มีควันสีขาวได้มาปกคลุมพวกเธอ และพาพวกเธอข้ามไปยังอีกมิติหนึ่ง อาหลินก็พบว่าเธอได้มาโผล่ที่ไหนสักแห่ง และด้านหลังของเธอนั้นก็มีผียืนอยู่ด้วยนะครับ จู่ๆอาหลินก็ได้พบกับซีวีที่ได้เดินออกมาจากห้อง และเหมือนกับว่าพวกเธอจะมองไม่เห็นกัน ส่วนเรนนี่ เธอได้โผล่ไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนี้มีตัวประหลาดได้จ้องมองมาที่เธอ จากนั้นตัวประหลาดก็ได้กระโดดเข้าใส่เธอนะครับ นั่นจึงทำให้พวกเธอหลุดออกมาจากมิติได้ และตอนนี้พวกเธอก็ได้พบกับอาไฮ ส่วนอาเลอร์กับลกยังไม่พบนะครับ อาลินก็ได้ถามกับเรนนี่ว่า แขนของเธอไปโดนอะไรมา ทำไมมีบาดแผล เรนนี่ก็บอกว่า ตอนที่พวกเราพลัดหลงกัน ฉันได้เจอกับตัวประหลาดที่มีร่างเป็นคน ส่วนหัวเป็นสุนัข ได้กระโดดเข้ามาใส่ฉัน และอาลินก็บอกกับทุกคนว่า ฉันก็พบกับผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน เธอใส่ชุดสีขาว จากนั้นอันอันจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับโรงแรมให้พวกเธอฟังนะครับ โรงแรมแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอาชวนกับภรรยา ภรรยาของอาชวนเป็นคนชอบเลี้ยงหมา เธอได้เลี้ยงหมาจรจัดไว้หลายตัว แต่อยู่มาวันหนึ่ง หมาพวกนั้นเกิดมีอาการคลั่งขึ้นมา มันได้กัดไปที่ขาของอาชวน นั่นจึงทำให้อาชวนได้ฆ่าหมาของภรรยาตายทั้งหมด ภรรยาของอาชวนก็เสียใจมากๆ แต่ตอนนั้นเธอกำลังตั้งท้องอยู่ เธอจึงไม่โกรธอะไรให้กับอาชวน ครึ่งปีต่อมา ภรรยาของเขาก็ได้หายตัวไป คนได้พูดกันว่า อาชวนเป็นคนฆ่าเธอ ตั้งแต่นั้นมา โรงแรมแห่งนี้เป็นเหมือนกับโรงแรมผีสิง แขกที่เข้ามาพัก มักจะเห็นอะไรแปลกๆและเมื่อไม่นาน ก็มีแขกสองคนได้หายตัวไป อันอันยังบอกอีกว่า ถ้าวันนี้ถึงเที่ยงคืนเมื่อไหร่ ก็จะครบรอบ1 ปี ในการตายของภรรยาอาชวน ใครๆก็ว่ากันว่า อาชวนชอบทำกงเต็กเป็นจำนวนมากถ้าถึงเวลาเที่ยงคืนแล้ว หนูไม่มั่นใจ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตัดฉากกลับมาที่ห้องนะครับตอนนี้ พวกเธอได้พาอาไฮกลับมานอนที่ห้อง จู่ๆอาไฮก็ได้ฟื้นขึ้นมา และเขาก็ได้ชี้ไปที่เพดาน และบอกกับพวกเธอว่า อาเลิกกับลกอยู่บนนั้น และอาไฮก็มีอาการชัก จากนั้น พวกเธอก็ได้พาอาไฮมาที่โรงพยาบาล และคุณหมอ ก็ได้บอกกับพวกเธอว่า อาการของอาไฮ อยู่ขั้นโคม่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเรนนี่ก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่า ฉันจะกลับไปตามหาอาเลิกกับลกส่วนพวกเธอสองคน เฝ้าอาไฮอยู่ที่นี่ ต่อมา เรนนี่ก็ได้มาถามที่เคาน์เตอร์ ว่าเจออันอันกับอาชวนหรือเปล่า พนักงานเคาน์เตอร์ก็บอกว่า เจอแต่อาชวนเขาอยู่ที่ห้องครัวข้างล่าง นั่นจึงทำให้เรนนี่ ได้ไปหาอาชวนนะครับพอไปถึงห้องครัว เธอก็พบว่า อาชวนกำลังสับชิ้นเนื้ออยู่ เรนนี่ก็บอกว่า เพื่อนๆของฉันได้หายตัวไป ส่วนอันอันก็หายตัวไปอีกฉันไม่เชื่อ ว่าคุณจะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น พออาชวนได้ยินแบบนั้นเขาจึงหยุดสับเนื้อทันที แล้วเขา ก็ได้หันมาบอกกับเรนนี่ว่า ถ้าเธอไม่ออกไป ฉันจะฆ่าเธอจริงๆพอเรนนี่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงยอมถอยออกมานะครับหลังจากที่เรนนี่ได้ออกมาจากห้องครัว เธอก็ได้พบกับเจ้าหมาของอันอัน นั่นจึงทำให้เรนนี่ให้เจ้าหมานำทางอีกรอบหมาตัวนี้ ได้พาเรนนี่ไปที่ห้องห้องหนึ่ง เรนนี่ก็พบว่า มีตัวประหลาดได้อาศัยอยู่ในห้องห้องนี้ เรนนี่ ก็แอบดูอย่างเงียบๆนะครับจู่ๆเธอก็เห็นว่า ตัวประหลาด ได้จ้องมองมาที่เธอ และแน่นอน มันได้เดินเข้ามาใกล้ๆเรนนี่อีกด้วยแต่เหมือนกับว่า มันจะมองไม่เห็นเรนนี่นะครับเรนนี่ได้ยืนอยู่นิ่งๆและมือของเธอ ก็ได้ปิดปากเจ้าหมาเอาไว้ สักพักอาชวนก็ได้เข้ามาในห้องห้องนี้ และเขา ก็ได้เอาอาหารมาให้ตัวประหลาดกิน และเรนนี่ ก็ได้ใช้โอกาสนี้กลับออกไปนะครับ พอเธอกลับมาถึงห้องเธอก็ได้พบกับอลินที่มายืนอยู่หน้าห้อง เรนนี่ก็รู้นะครับว่าเธอไม่ใช่อลินตัวจริง ผีตัวนั้นได้บอกว่า ถ้าเธออยากเจอเพื่อนๆของเธอ ให้เดินตามฉันมา พอเรนนี่ได้ยินแบบนั้น เธอจึงได้เดินตามผีไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องห้องหนึ่งที่มีประตูข้ามมิติสู่โลกของวิญญาณ หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า พอเรนนี่ได้ข้ามเข้าไปในอีกมิติหนึ่งเธอก็เห็นว่า ทุกๆคน ถูกจับตัวเอาไว้ที่นี่ จู่ๆเรนนี่ ก็ถูกผีตัวนั้นเข้ามาทำร้าย ผีตัวนั้นก็บอกว่า ฉันจะให้พวกแกทุกคน แยกขาดกันทั้งหมด และผีตัวนั้น ก็ได้เอามือมาจับที่หน้าอกของเรนนี่นะครับ ผีตัวนั้นก็บอกว่า แกกลัวใช่ไหมล่ะ หัวใจของแกเต้นเร็วแต่จู่ๆผีตัวนั้นก็พบว่า มีเสียงหัวใจเต้นซ้อนขึ้นมาอีก ผีตัวนั้น จึงได้เอามือมาลูบที่ท้องของเรนนี่ เรนนี่ก็บอกว่า จะฆ่าฉันก็ได้ แต่คุณจะฆ่าเด็กคนนี้เลย หนังก็ได้ย้อนกลับไป ตอนที่ภรรยาอาชวนยังมีชีวิตอยู่นะครับแท้ที่จริงแล้ว คนที่ฆ่าหมา ไม่ใช่อาชวนแต่เป็นภรรยาของอาชวนนั่นเอง หลายเดือนต่อมา เธอได้คลอดลูกแต่ลูกของเธอ ก็มีหน้าตาประหลาดอาชวนก็บอกกับภรรยาว่า อย่าเสียใจไปเลย ยังไงก็ลูกของเรา แต่ภรรยาของอาชวน ได้ใช้โอกาสที่อาชวนไม่อยู่ ทำร้ายลูกของตัวเองจนเสียชีวิตหนึ่งคน และอาชวนก็ได้มาเจอพอดี เขาจึงได้เข้าไปห้าม นั่นจึงทำให้พวกเขาสองคนเกิดการยื้อแย่ง อาชวนได้พลั้งมือผลักภรรยาตัวเองจนหัวฟาดไปที่ตู้ และส่วนขาของเขา ก็ได้พลิกหักเอง ต่อมา อาชวนก็ไม่ได้บอกใคร เรื่องการตายของภรรยา เขาได้นำศพภรรยาของเขา ไปแช่เอาไว้ในตู้ และเลี้ยงดูลูกคนเดียวมาตลอด เรนนี่ก็บอกกับผีตัวนั้นว่า ฉันขอร้อง อย่าฆ่าใครอีกเลย นั่นจึงทำให้ผีตัวนั้น ย่อมปล่อยมือออกจากเรนนี่นะครับผีตัวนั้นก็บอกว่า ฉันจะทำยังไง ถึงจะได้เจอกับอาชวน เรนนี่ก็บอกว่า ถ้าคุณอยากเจอกับอาชวนคุณต้องรู้จักการปล่อยวางความโกรธแค้นของคุณไป เพื่อที่คุณจะได้ก้าวเดินออกมา สู่โลกแห่งความจริง หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า ภรรยาของอาชวน ได้ปล่อยวางตามที่เรนนี่บอกกับเธอ นั่นจึงทำให้พวกเขาทุกคน ได้กลับมายังโลกของมนุษย์ อาชวนก็บอกว่า พวกเธอรู้ความจริงกันหมดแล้ว อย่าโทษภรรยาของฉันเลย ตั้งแต่เธอเสียชีวิตเธอไม่เคยมาหาฉันแต่เมื่อกี้นี้ เธอมาบอกกับฉันว่า ข้างล่างมันหนาว ช่วยเผาเสื้อ ส่งไปให้หน่อย พวกเขาทุกคนก็เห็นนะครับว่า อาชวนได้ฆ่าตัวเอง และอาชวน ได้วางยาพิษให้กับลูกของเขากิน สุดท้ายพวกเขาสองคน ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยกัน ต่อมาพวกเขาก็เห็นนะครับว่ามีตู้ใบหนึ่งที่มีผ้าคลุมอยู่ อาเลอจึงอาสาเดินไปเปิดมัน ปรากฏว่า มีศพภรรยาของอาชวน ได้แช่อยู่ในนั้น หลังจากทุกอย่างได้จบลง พวกเขาทั้ง6คน ก็ได้ล่ำลาพวกเด็กๆกับเจ้าหมา และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องยังถือว่าธรรมดา มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็แค่ตัวประหลาด แต่หนังก็ทำให้คนดูรู้สึกถึงความเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ การทำร้ายชีวิตคนอื่น มันเป็นบาป และหนังเรื่องนี้ มีฉากจัมป์สแกร์ให้ตกใจบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็สามารถดูเพลินๆได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ